สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูออกมาเนี่ยเราเต้นเพลงอะไร และเด็กๆรู้ไหมคะวันนี้เป็นวันสำคัญอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันอะไรคะคุณเมย์
วันฮาโลวีนหรือเปล่าคะ
วันอะไรคะน้องพิม
วันลอยกระทงค่ะ
วันอะไรคะวันลอยกระทง
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงมีความสำคัญยังไงบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ ประวัติและความเชื่อในวันลอยกระทง วันลอยกระทงนะคะจัดขึ้นทุกๆวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี หรือในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะ ความเชื่อในแต่ละพื้นที่ในการลอยกระทงแตกต่างกันไปนะ บางพื้นที่ก็เชื่อว่าเป็นการบูชาเทพเจ้าที่ตนเองนับถือ หรือเพื่อเป็นการขอขมาและขอบคุณพระแม่คงคาที่ให้พวกเราได้ใช้น้ำในการอุปโภคและบริโภคค่ะ หรือในบางพื้นที่นะคะ ก็ลอยกระทงกัน เพื่อเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษ และเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกรวมไปถึงการขอในสิ่งที่ตนเองปรารถนาค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันลอยกระทงนะคะ ก็มีมากมายหลายอย่างเลย เช่นในตอนเช้าเนี่ยเราก็จะไปเข้าวัดฟังธรรมทำบุญกันนั่นเอง ต่อมานะคะ ตกเย็นเราก็จะไปลอยกระทงกันค่ะ ลอยกระทงเสร็จแล้ว บางพื้นที่ก็จะมีการจัดงาน เช่นการประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศหรือการประกวดกระทงค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการปล่อยโคมลอย แล้วก็จุดประทัดดอกไม้ไฟเพื่อความรื่นเริงสนุกสนานค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำกระทงก็จะมีต้นกล้วย ใบตอง ไม้กระ ดอกไม้ธูปเทียน กระทงก็มีหลายรูปแบบ เช่น กระทงที่ทำจาก ผักและผลไม้ กล้วยไอติม ขนมปัง และกะลามะพร้าว ซึ่งจังหวัดตากของเรามีประเพณีลอยกระทงสายหลายประทีปพันดวง โดยกระทงที่ทำจากกะลามะพร้าว
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อนกับครูอาร์มจะพาเด็กๆมาทำกระทงกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำกระทงจากใบตอง ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติ จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ทำให้แม่น้ำเน่าเสีย อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูอาร์ม
อุปกรณ์ของเราก็มีใบตองนะคะ มีต้นกล้วย มีดอกไม้นะคะ ไว้สำหรับตกแต่ง แล้วก็มีไม้กัดค่ะ ธูปเทียน
ค่ะ เราก็ได้เห็นวัสดุในการทำกระทงไปแล้วนะคะลำดับต่อไปถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะเอาละค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะครูอาร์ม อันดับแรก
ค่ะ
เราก็ต้องเอาใบตองมาปิดตรงต้นกล้วยก่อนนะคะ เด็กๆให้คุณแม่ช่วย คุณแม่คุณพ่อช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์บางอันเด็กๆเตรียมเองไม่ได้นะคะ อย่างเช่นต้นกล้วย เด็กๆก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยเตรียมให้นะคะ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่ง
ระหว่างที่ครูอาร์มเตรียมต้นกล้วยครูอาร์มก็จะเตรียมฉีกใบตองไว้ให้ครูอาร์มนะคะ แล้วก็ปิดด้านข้างของต้นกล้วยด้วยนะคะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วัสดุที่เราใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาตินะคะ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในการที่เด็กๆใช้ไม้แหลมในการกลัดนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะคะ เนื่องจากมันมีความแหลมคมนะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นต้นกล้วยแบบนี้นะคะ
สุขใจ
หลังจากนั้นเราก็จะนำใบตองมาพับเป็นกลีบกระทงนะคะ วิธีพับใบตองนะคะ พับจากด้านข้างเข้ามา ทั้งซ้ายและขวานะคะ เสร็จแล้วก็นำมุม ตรงข้างๆนะคะ มาหักชนกันแบบนี้นะคะ แบบที่ครูอาร์มทำนะคะ เราก็จะได้เป็นกลีบกระทงนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำมา ติดบน ต้นกล้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เมื่อเราได้กระทงแบบนี้แล้วนะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะนำดอกไม้มาประดับกระทงของเราให้สวยงามกันค่ะ เด็กๆตกแต่งได้ตามใจเลยนะคะ ถ้าเด็กๆมีดอกไม้ชนิดอื่น เด็กๆจะใช้ดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ เมื่อเราปักดอกไม้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ธูปกับเทียน ขั้นตอนการปักธูปกับเทียนอาจจะยากหน่อยนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยปักนะคะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
นี่ค่ะ กระทงของครูอั้นกับครูอามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆครูอั้นกับครูอามนะคะ ก็อยากจะชวนเด็กๆนะคะ มาทำกระทงนะคะ ซึ่งทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ โดยการใส่ชุดไทยหรือชุดผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ส่งรูปถ่ายมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอั้นกับครูอามก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย